อืม <laughs> นี่ครับ หอย คำโตๆอืม สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับนายเบนจากช่อง ninebenz channel นะครับ ในที่สุดเราก็ได้มาทำ YouTube แล้วนะครับทุกคนนะหลังจากห่างหายไปนานมากๆเลยนะครับนะเพราะว่างูจะไปทำ TikTok เออเพราะว่าหลังๆเนี่ยทำ TikTok สนุกมากนะน้องๆชอบกันมากเลยนะครับแต่ตอนนี้นะพี่กลับมาทำ YouTube แล้วนะครับนะตามที่ทุกคนเรียกร้องนะครับบอกเอ้ยไอพี่เบนซ์เมื่อไหร่มึงจะทำสักที YouTube เนี่ยมาแล้วนะครับนะน้องๆตามคำขอแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเหมือนเดิมเรากินตามคำขอของทุกคนนะครับคือในช่วงเนี้ยมันแบบอยู่บ้านอ่ะแล้วมันฟุ้งซ่านมากเลยใครเป็นเหมือนพี่บ้างแบบอยู่บ้านแล้วมันเหงาอ่ะมันทั้งเหงามันทั้งเซ็งทั้งแบบทำอะไรไม่ได้อ่ะและที่สำคัญนะครับไม่รู้จะกินอะไรดีเออแต่ยังไงช่องของเราครับต้องใช้ความคิดเห็นของน้องเป็นหลักว่าน้องๆอยากให้พี่กินอะไรนะครับและแปลกด้วยช่วงนี้นะครับน้องๆหลายๆคนอยากให้พี่กินแต่ของเผ็ดทำไมอ่ะ คือพี่กินของเผ็ดแล้วมันยังไงอ่ะปักต้องบอกก่อนนะพี่กินของเผ็ดไม่เก่งนะครับพี่แต่พี่แค่ชอบกินเผ็ดนะทุกคน เฮ้ยไปแล้วตอนนี้นะครับพี่ก็ได้โพสต์คลิปลงไปใน TikTok แล้วนะว่าอยากให้พี่กินของเผ็ดอะไร 24 ชั่วโมงนะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องๆนะครับเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแค่ไหนนะว่าอยากให้พี่กินเมนูอะไรกันบ้างนะครับที่สำคัญต้องเป็นของเผ็ดนะวันนี้คือตอนนี้นะครับพี่ได้โพสต์ลงไปแล้วนะอย่างที่บอกนะครับตอนนี้น้องๆคอมเมนต์มาทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คอมเมนต์นะโอ้โหคอมเมนต์อะไรกันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องๆนะครับอยากให้พี่กินเมนูอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวพี่จะสุ่มเลือกเลยแล้วกันนะง่ายๆนะทุกคนนะไปหนึ่งสอง ว้าบนี่เลยทุกคนมาม่าเผ็ดมาเลเซียครับน้องคนนี้เลยชื่ออะไรไม่รู้อ่ะอ่ะกดใจให้เป็นหนึ่งทีนะครับทุกคนมาม่าเผ็ดมาเลเซียนะครับเช้านี้จัดไปครับทุกคน ทุกคนได้แล้วนะครับตอนนี้เราก็ไปใส่นี่น้ำลงน้ำร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่เส้นก็ได้แล้วทุกคนนี่เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุงกันอันแรกนะครับซอสเผ็ดซอสเผ็ดเผ็ดสาดอ่ะ <laughs> อันนี้แหละที่เขาว่าหนึ่งล้านมันคืออันนี้นะทุกคนนะนี่ทุกคนเดี๋ยวเราบีบซอสลงไปเลยนี่ครับแจ่มๆไปเลยจ้าตามด้วยผงชีสนะครับ นี่ครับคลุกเลยทุกคนทุกคนเมื่อกี้มันติดมือแล้วลองไปดูดูโอ้ยังเผ็ด นี่ครับนี่ดูสี โอ้โหอะไรจะปานนี้เนี่ย รู้สึกว่ามันเหนียวกว่าปกติมากเลยอะทุกคนดูดิดูมันมีแบบแบบเป็นก้อนๆชีสปะ ดูดิ โอ้ ไป แล้วเราจะกินหมดไหมเนี่ยข้าวเช้าด้วยยังแสบ <laughs> ไปทุกคนคำแรกลุย อืม มันหอมชีสนะทุกคน <coughs> หอมมันเพิ่ม อืม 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 อืมอืมแค่คำที่สองน้ำตามาแล้วอะเนาะ อืม โอ้ อืม ต่อ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ไป อืมอ่ะ อ๋อ ยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกมื้อหนึ่งแล้วกันนะทุกคนว่าเราจะมาสุ่มได้คอมเมนต์ของน้องๆคนไหนนะครับทุกคนไปแล้วมื้อนี้ไปหาอะไรแก้เผ็ดก่อน ไปแล้วไปแล้ว ก็โอเคนะครับทุกคนนะเรามากินอีกมื้อแล้วนะครับอันนี้เป็นมื้อที่สองของวันแล้วนะครับทุกคนอยากจะบอกว่ามื้อเช้าที่ผ่านมานะครับใจแทบขาดแทบช็อกนะทุกคนนะมันเผ็ดมากคือแบบเผ็ดไม่ไหวอะคือแบบนอนแบบแสบท้องมากเลยนะครับทุกคนน้องๆอย่าไปทำตามกันเลยนะเดี๋ยวมื้อนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มเหมือนเดิมนะจากคอมเมนต์ใน TikTok เหมือนเดิมนะครับทุกคนมาครับทุกคนนี่เลยนะครับเรามาสุ่มนะเมนูที่สองนะครับของเราเมื่อเช้าเป็นมาม่าใช่ไหมมื้อนี้ขอเป็นส้มตรงส้มตำเลยกันนะทุกคนนะมันจะได้แบบหลากหลายเนาะทุกคนไป สุ่มเลือกเลยว้าว ปึ๊บนี่นะครับคุณลุงเหรอ นะครับนี่จัดไปเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นส้มตำโจ๊ะโจ๊ะแต่อยากจะบอกว่าส้มตำโจ๊ะโจ๊ะกับบ้านพี่นี้แบบไกลห่างไกลกันมากเลยนะพี่ขอซื้อเป็นแบบส้มตำธรรมดาแล้วแบบตำพริกเพิ่มได้ไหมอ่ะใส่พริกเพิ่มได้ไหมทุกคนนะน่าจะง่ายกว่านะครับเพราะว่าส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ ไกลมากจริงครับทุกคนจัดไปทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตสั่งแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ เราก็ได้ส้มตำที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่สั่งเป็นไลน์แมนไปนะทุกคนช่วงนี้กักตัวอยู่บ้านนะสั่งอย่างเดียวนะครับเน้นสั่งง่ายที่สุดนะนี่สั่งเป็นตำป่านะครับแต่เราไปรื้อตู้เย็นหาพริกกันดีกว่าทุกคนบอกเลยที่นี่บ้านนี้พริกเยอะมากนะครับ นี่ในตู้เย็นของเราเลยจริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรนะในตู้เย็นนะ นี่นะครับพริกเราเยอะมากนี่ทุกคนเราก็ได้เครื่องปั่นของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้มันง่ายมากทุกคนเป็นเครื่องปั่นแบบเขาเรียกอะไรชาร์จแบต ยู เอส บี อ่ะนี่ครับพริกของเราใส่ลงไปเลย กี่เม็ดไม่รู้อ่ะ นี่ ดูทุกคน ไปครับนี่ เรามาได้จานมาแล้วนะทุกคนนี่ส้มตำของเราลงไปเลยจัดไปครับจุกๆ หืมเขาเรียกอะไรยังเผ็ดไม่พออ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนี่พริกของเราครับที่เราปั่นไว้เมื่อกี้ โจะแน่นอนครับทุกคนดู พริกจุกๆตามลงไปเลย ก็นี่ไม่ต้องคนอะไรเยอะครับ จัดไปบนนี้แหละ ง่ายๆ มาลองกันเลยดีกว่า คืออยากจะบอกตำป่าเขามีพวกไอ้นี้มาด้วยนะทุกคนเนี่ย เห็นไหม พวกหอยอ่ะหอยแครงเอ้ยหอยอะไรวะ หอยโข่งหอยเชอรี่หอยอะไรอ่ะใครรู้พี่มาบอกหน่อยนะเนี่ยทุกคนเขาเรียกว่าหอยอะไรอ่ะ ให้ดูกันใกล้ๆใครรู้พิมพ์มาหน่อยนะแล้วก็มีพวกหมูยอ น้ำป่าทุกคนน่าจะเคยกินเนาะ ดูสีอ่ะดูสีทุกคนมันเป็นอะไรขนาดนี้แล้วเนี่ยจัดหอยก่อนเลยเฮ้ยมันไม่ใช่หอยด้วยมันปู นี่ครับหอย คำโตๆ อืม อืม รสชาติดีนะ เผ็ด นี่ครับ อืม ความเผ็ดเริ่มมา มันมีรสชาติเผ็ดด้วย อืม อืมดูหอยครับ ไปหอยเชอรี่หรือเปล่า หอยโต อืม
Okay. Yeah.
เดี๋ยวเจอกันอีกมื้อหนึ่งนะเดี๋ยวพี่จะขอสุ่มไว้เลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ล็อกดาวน์นะเดี๋ยวสองทุ่มก็จะปิดหมดแล้วนะครับเดี๋ยว ขอสุ่มไปเลยนะกันทุกคนไปแล้ว มาครับทุกคนเมนูที่สามนะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มเลยนะคือตอนนี้แบบปากเบิร์นมาก เผ็ดมากจริงเดี๋ยวขอสุ่มนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะล็อกดาวน์นะ ไป โอ้ นี่นะครับคนนี้เลยน้อง คิว คิว นี่ครับสองพันยี่สิบนะทุกคนนะจัดไปครับบอกว่ามาม่าเกาหลีมาม่าเผ็ดเกาหลีใช่ไหมทุกคนจัดไปเด้อนี่ครับน้องคนนี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปสั่งมาม่าเผ็ดเกาหลีดีกว่าก็มื้อที่สามแล้วนะครับทุกคนนะของวันนี้นะครับกับเมนูเผ็ดนะที่สุ่มเลือกไปเมื่อตอนเกือบเกือบเย็นนะครับทุกคนนะเป็นเมนูตัวนี้เลยมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณสองนะครับทุกคนนะแต่เพิ่มความแซ่บเข้าไปด้วยเออเดี๋ยวมันจะไม่แซ่บพอนี่ครับเดี๋ยวจะใส่ซอสเผ็ดเกาหลีเข้าไปเพิ่มด้วยนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวต้มก่อนนะครับเดี๋ยวจะใส่เป็นนี่มาม่าเผ็ดเกาหลีนะทุกคนลงไปเลย น้องๆทุกคนมีใครชอบกินมาม่าเผ็ดแบบมาม่าเผ็ดแบบนี้ไหมมาม่าเผ็ดเกาหลีมาม่าเผ็ดมาเลเซียอะไรพวกเนี้ยอยากรู้ว่ามีใครแบบชอบกินไหมอะแต่สำหรับพี่นะครับมาม่าเกาหลีนี่มันอร่อยมากเลยนะดูจากเส้นนะครับที่ทุกคนเห็นคือเส้นมันจะใหญ่แล้วมันเหนียวมันหนึบนะครับและที่สำคัญนะซอสของเขาอร่อยมาก ใครเคยกินก็จะรู้นะว่าซอสของมันน่ะเด็ดมากนะครับนี่เดี๋ยวใครไม่เชื่อนะครับลองไปซื้อดูแล้วลองไปจิ้มดูนะครับบอกเลยเด็ดมาก นี่ครับได้แล้วครับทุกคนใส่จานเลย โอเคครับทุกคนดูควันแบบพวยพุ่งมาก โอเคครับนี่ใส่ซอสลงไปเลย ในขวดมันจะมีความเหนียวเหนียวกว่าหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะโอ้โห จุกมากในกล้องทำไมมันดูไม่แดงวะแต่ในของจริงมันแดงมากเลยนะ อืม โอเค สาหร่ายครับ โอเค ก็ได้แล้วนะครับทุกคนนี่เลยมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณสองนะครับนี่ดู ดูควันนะครับบอกเลยเผ็ดแน่นอนไม่ต้องสืบ เผ็ดชัวร์เผ็ดจริง ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ยถ้าน้องๆไม่ขอมาก็ไม่ได้กินนะบอกเลยครับนี่ใส่ซอสเพิ่มไปด้วย คำแรกครับทุกคนคำโตๆ อืม อืม <laughs> ข้างในเขาไม่มีไส้ด้วยนะ อืม มันทำมาอร่อยอ่ะมันบอกไม่ถูกว่ารสชาติยังไง ใครเคยกินก็น่าจะรู้นะว่ามันหนึบเส้นมันอร่อย หิวมากอ่ะ ดูหนังเพิ่งเสร็จ อืม ไป อืม โอ้ย อืม มา อืม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะกับเมนูเผ็ด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือแบบ สนุกนะคือไม่เคยทำอะไรที่มันแบบเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้เลยนะแบบกินอะไร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังไงก็ตามคำขอของน้องๆใน TikTok นะครับก็มาจัดให้แบบ แจ่มๆเลยนะ โอ้เผ็ด เผ็ด และน้องๆนะครับอยากให้พี่ทำ challenge ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรอีกนะคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะเลือกคอมเมนต์นะครับแล้วมาทำออกคลิปให้น้องๆดูนะว่าพี่จะเลือกใครนะครับยังไงคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์โลดสำหรับวันนี้ ไปก่อนดีกว่าทุกคนไม่ไหวแล้ว ต้องไปหาอะไรแก้เผ็ดแล้วแหละบ๊ายบาย